เจ๊ครับ
คุณไม่ทอนเงินให้เขาเหรอคะ
อ๋อ พอดีเขาฝากโอนเงินให้น้องเขานะคะ เขาทำไม่เป็น ฉันก็เลยต้องโอนให้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ เรียบร้อย โอนให้แล้วนะ
ขอบคุณครับเจ๊
ไม่เป็นไร มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ถ้ามีปัญหาก็บอกได้นะ
งั้นผมขอรบกวนเจ๊หน่อยได้ไหมครับ มือถือผมพัง ช่วยโทรบอกน้องสาวว่าผมโอนเงินให้แล้วได้ไหมครับ ถ้าช่วงนี้น้องสาวผมมีปัญหาอะไรให้โทรผ่านเจ๊ได้ไหมครับ
ได้สิ ไม่มีปัญหา
ขอบคุณเจ๊มากเลยนะครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันทำเอง
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมช่วยถือ
ไหวปะเนี่ย ให้ฉันช่วยไหม
ได้อยู่ครับ
ฮัลโหลค่ะ
เจ๊คะ ฝากบอกพี่เติ้ลให้หน่อยนะคะ ตอนนี้แม่อยู่โรงพยาบาล หมอบอกว่าต้องใช้เงิน 30,000 บาท เจ๊ช่วยบอกพี่เติ้ลให้หน่อยนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่จะบอกเติ้ลให้นะ สวัสดีค่ะ เติ้ล
ครับเจ๊
เมื่อกี้น้องของเติ้ลโทรมาบอกว่าแม่เข้าโรงพยาบาล
แม่
หมอบอกว่าต้องใช้เงิน10,000
10,000โอเคครับเจ๊เดี๋ยวผมจะรีบหาเงินมาให้นะครับ
ไม่เป็นไร ส่วนเรื่องเงินน่ะเดี๋ยวฉันออกให้ก่อน ไว้เงินเดือนนายออกค่อยทยอยมาคืนฉันก็ได้ โอเคไหม
จริงเหรอครับ ขอบคุณเจ๊นะครับ
ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ
แม่ผมป่วยมา2 ปีแล้วครับ ทุกๆเดือนผมต้องส่งเงินกลับบ้านเพื่อให้น้องสาวพาแม่ไปหาหมอ ถึงโรคที่แม่เป็นอยู่มันจะรักษายาก แต่ผมก็จะรักษาแม่ให้ดีที่สุดครับ ถึงมันจะมีโอกาสแค่1%แต่ผมก็จะสู้ ขอแค่แม่ผมหายดีแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับ
ฉันเป็นกำลังใจให้นะ ขอให้แม่นายหายไวๆ ฉันเชื่อว่าต่อจากนี้ไปมันจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆ
ขอบคุณนะครับเจ๊ เจ๊ครับ
มีอะไร
ตอนนี้แม่ผมหายดีแล้วนะครับหมอให้กลับมารักษาตัวที่บ้านแล้ว
ฉันดีใจด้วยนะ
อ๋อ นี่ครับเงิน5,000
มันเยอะเกินไป ฉันบอกแล้วไงว่าทยอยจ่ายฉันก็ได้ งั้นฉันเอาแค่ครั้งละ2,000เดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่นะ ผ่านมาได้แค่นี้ก็เก่งมากแล้ว ไม่ว่าจะยังไง ขอให้นายรักษาความกตัญญูนี้ไว้ ฉันเชื่อว่าความกตัญญูกับพ่อแม่ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ชีวิตก็เจริญ
ขอบคุณเจ๊นะครับ